สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะมาสอนวิธีการการส่งสินค้าจากหน้าคลังสินค้าของเรา วิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะมาที่โมดูล Inventory หรือคลังสินค้านะคะ หลังจากนั้นกดไปที่กล่องที่ชื่อว่า Delivery Order หรือว่าส่งสินค้า หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คลังสินค้าสามารถมาค้นหาเอกสารที่เราต้องการได้ โดยนำเลขที่เอกสารจากฝ่ายขายมา search ได้ที่ช่อง Search นี้ค่ะ แล้วก็เลือก Search Source Document ก็จะเห็นว่ามีรายการตัวนี้ค่ะ เป็น Status Ready รอเราทำการจัดส่ง ก็สามารถคลิกเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ทำกระบวนการจัดส่งได้เลย โดยวิธีการคือตรวจสอบที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อย แล้วก็ตรวจสอบ Source Location ให้เรียบร้อยว่าสินค้าที่เรากำลังจะจัดส่งนี้มาจาก Location นี้ใช่หรือไม่ ถ้าหากไม่ใช่ก็ให้มากดเปลี่ยนให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็กด Validate ได้เลย ในขั้นตอนนี้ค่ะ หากสินค้าของเรามีจำนวนครบตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งมาแล้ว แต่เราไม่ได้ใส่จำนวนที่ช่อง Done ตัวระบบจะกรอกให้อัตโนมัติ โดยการกด Apply ค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นการช่วยประหยัดเวลาในการกรอกจำนวนลงไปนะคะ หลังจากกด Apply เรียบร้อยแล้ว ตัว Status เอกสารจาก Ready จะกลายเป็น Done แปลว่าเอกสารใบนี้ถูกจัดทำเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเราจะใช้วิธีการฟิลเตอร์ก็ได้ค่ะ โดยฟิลเตอร์เป็น Status Ready เหมือนกันนะคะ เราก็จะเห็นภาพรวมแล้วเจ้าหน้าที่คลังสินค้าเนี่ยก็สามารถมาจัดการเอกสารแต่ละใบได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการอื่นที่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีรายการใดบ้างในตัวระบบของเรานะคะ ที่รอจัดส่งอยู่ วิธีการคือเราสามารถใช้การ Group by Status นะคะ เพื่อดูว่ารายการที่เป็น Status Ready หรือรอจัดส่งเนี่ยมีกี่รายการนะคะ แล้วมีรายการไหนบ้าง ผูกกับเอกสาร เอส โอ ใดบ้าง หรือว่า late มากี่วันแล้ว แบบนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมในการจัดการที่ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเจ้าหน้าที่คลังสินค้ามีสิทธิ์เข้าถึงโมดูลฝั่งการขายหรือว่าเซลล์เนี่ย ก็สามารถไปดึงเลขที่เอกสาร เอส โอ จากหน้านั้นมาได้เลย แล้วก็สามารถทำการจัดส่งสินค้าผ่านหน้า เอส โอ ได้เลยค่ะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย